สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้มารีวิวชุดแปลง จากสตาร์ทเท้าเป็นสตาร์ทมือครับตระกูล125ทุกรุ่นครับ125 i ไฟเลี้ยวบังลมไม้ฟ้าไม้ส้มMSX ปาวาน CT 125นะครับ ที่เป็นรุ่น ที่เป็นล้อแม่เหล็กรุ่นสตาร์ทเท้านะครับเอามาแปลงเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับ ก็คือพวก125 i ทุกรุ่นนะครับ ในชุดก็มีครับอันดับแรกก็คือ ไดสตาร์ทครับไดสตาร์ทจะให้เลือก2แบบครับก็คือตัวถูกกับตัวแพงครับตัวแพงก็ใส่ลูกโต ตัวถูกก็ใส่ ลูก ตัวประมาณกลางๆนะครับก็คือประมาณลูก59แต่ถ้าตัวนี้ก็เป็นลูก66เลยครับ ในชุดก็ที่มีอีกก็คือเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่ครับเป็นของแท้ครับ ของแท้ทั้งหมดรู้สึกว่า12ชิ้นนะครับ แล้วก็รันเวย์สตาร์ทครับเป็นของแท้ด้วยครับรันเวย์สตาร์ทสังเกตนะคือ ตรงแม่เหล็กจะมีน็อต6ตัวนะครับก็คือเป็นรุ่นสตาร์ทเท้าแหละมาแปลงเป็นสตาร์ทมือก็คือใส่ได้เลย แล้วจะมีน็อตแท้มาให้แบบนี้ครับ6ตัว แล้วก็มีเนี่ยครับ แกนเฟืองสตาร์ทแล้วก็บูช แล้วก็มีเฟืองสตาร์ทตัวเล็กนะครับแล้วก็ลูกปืนกรงนกที่อยู่ในเฟืองสตาร์ทตัวนี้ครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีรีเลย์ครับรีเลย์สตาร์ทครับเป็นของแท้เหมือนกัน แล้วก็ ปลั๊กมอเตอร์สตาร์ทนะครับให้ แล้วก็มีอะไรอีกมีสวิตช์แท้ให้นะครับสวิตช์เลือกได้ครับแจ้งมาเลยรุ่นไหน125บังลมหรือว่า MX หรือว่าปาวานครับแล้วก็มีปลั๊กสวิตช์ให้ไปต่อครับ ต่อ ขึ้นจากขั้วแบตเตอรี่ครับคือนี่ขั้วแบตเตอรี่กับกระปุกฟิวส์ครับ ก็คือแจ้งมาเลยว่าเป็นปาวานหรือว่า เวฟร้อยมาไปบังลมนะครับ ก็คือว่าชุดนี้ก็คือแปลงจบนะครับก็คือออกไปเจาะแข็งครับแข็งก็สามารถเจาะกับดอกอซอได้เลยครับเบอร์28กับเบอร์30นะครับแล้วก็ตับเคียวที่แก๊งนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ ถ้าเป็นไดตัวถูกไดตัวถูกก็คือตัวลูกเล็กก็คืออยู่ที่ 3,500 บาทแล้วได ตัวลูกโตเนี่ยก็อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับก็คือ สั่งชุดนี้ไปก็คือจบเลยครับชุดสตาร์ทมือไม่ต้องหาเพิ่มไม่ต้องหาอะไรเพิ่มครับได้ของแท้ไปหมดนี่เลยคนไหนสนใจก็ทักเฟซใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะครับ โอเคครับรู้เรื่องครับ